ที่สองเขาเรียกอะไร
อันนี้ดอกลำดวน
อันนี้เรียกอะไรนะ
ลำดวนเด็กเนี่ยให้ดอกหลวงชัยดอกหลวงชัยแต่คนละดอกคนละลาย
ดอกลำดวนแต่คนละดอก อันนี้ลายอะไรนี่
ไหนนี่ทะเลวน
ทะเลวน
จ้ะ
ตัวนี้ล่ะ
อันนี้ก็ลำดวนเหมือนกับหลวงชัย
ลำดวนหลวงชัยแล้วตัวนี้
อันนี้โหยโปร
โหดโปร
เส้นยุนจะเป็นสีกรม
อันนี้กี่เมตรคะ
อันนี้กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรกว่า
ยาว2 เมตรกว่าอันนี้
อันนี้จะเป็นละนาคเล้าโคม
ละนาคล้อมโคมตัวนั้นอีกอะ
อันนี้กระเซมุย
แซมุย กะเซมุยโหยังไม่ได้พันชายสวยมากๆเพิ่งได้มาใช่ไหมนี่
เพิ่งตัดจากกีมาเมื่อวานนี้เอง
โอ้โห
อันนี้ลาก
ธรรม
มังกรขับแก้วนี่ละออครั้งมาโคลนเขา
มังกร อ๋อเหมือนอ๋อมาโคลนอันนี้มังกรเอ้ย
มังกรขับแก้ว
สี ธรรมชาติพุ่งยืนเลยเนาะ
จากสีธรรมชาติพุ่งยืนยกดอกให้ตะโกมาโคลนมาแล้ว
มาโคลน อยู่ตรงนี้เอง
สิงห์คอร์ปอเรชั่นกำลังเดินทางมา
โอ้โหอ้าว
เอาข้างนู้นเอาข้างนู้นค่ะ
จัดเลย present เลย
ข้างนู้นค่ะที่รักขา darling darling ค่ะสวยมากไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ
โอ้สวยมากเลย อ๋อหมายบ้านพุ่งยืน
หนักเป็นกิโลเลย
อุ้ย
พี่ว่าพี่มีเรื่องปรึกษาน้องทรายจะออกอากาศก็ช่างแต่พี่ปรึกษาว่า
ได้ไม่มีปัญหา
ถ้าพี่ผู้ใหญ่อยากนุ่งอันนี้จะได้ไหม
โอ้ยสวยมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โห
นี่ค่ะ
อลังการงานสร้างไหมบ้านพุ่งยืนเลย
ค่ะ อู้เจ้านายสวัสดีคิดถึงค่ะ ตัวเดียว
งดงาม
มีอะไรแล้วก็มันจะดี
งดงาม
ผ้าคลุมไหล่ได้ไหมคะ จำไม่ งั้นจะส่งเจ้านายอะไรอีกผ้าคลุมไหล่
โอ้ยสวยจังเลยอะ
เนี่ยเจ้านายว่าจะนุ่ง
ให้ใครนุ่งเท่าไหร่
สีนวล
สวยมากๆเลย
ให้ฝรั่งนุ่งเลยนะ ให้น้องทรายเหรอ
โอ้โห
จ้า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  นี่ค่ะ
อ่า
ตัวกลางค่ะตัวกลางนี้อยากแนะนำค่ะนี่ลายเหรียญทองซึ่งเป็นสิริมงคลมากค่ะแล้วก็นกยุงรำเพนนะคะ
อื้อหือ
แล้วสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
อืม
แล้วตรงนี้จะเป็นลายค่ะ ลายไทยนะคะหรือลายกนกค่ะประยุกต์ค่ะ เป็นงานตีกรอบนะคะนี่ชายขลุ่ยหน้านาง สวยมากค่ะ
ดูแล้วดูอีกไม่กลัวลูกคน
ค่ะ สวยมากๆเจ้าของร้านนี่อยากนุ่งเลยอยากนุ่งชิ้นนี้มาก
สายก็อยากนุ่ง
แต่น้องทรายบอกเขาจะเอาไปก่อนอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
น้องทรายเขาจะเอาไปนุ่งก่อนสงสัยต้องให้น้องทรายแล้วแหละเพราะเจ้าของตัวจริงมาแล้วค่ะ
สวยมาก
พอนางนอนรอในกี่ตั้ง3 เดือนเพิ่งคลอดเมื่อวาน
หรอ 3 เดือนเพิ่งจะได้
จะเพิ่งได้
อื้อหือสวยจริง
ค่ะ สวยมากค่ะ แล้วเขามีอัจฉริยะในการมัดมากเลยสรรสร้างจินตนาการแล้วสิง
ๆเนาะ สิ่งเล็กๆโอ้โห
เล็กๆสิงคอร์ปอเรชั่นไม่ใช่สิงลูกวัวลูกควายอะไรที่มันใหญ่ๆนะคะ
โอ้โหอลังการจริงๆนกยูงอีก
สิงแบบค่ะ ค่ะนกยูงค่ะเป็นสัตว์สิริมงคลทั้งหมดเลย คุณลูกค้าขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
นี่ได้สีจริงเลย
ค่ะนี่สีจริงสวัสดีค่ะเพจผ้าไหมสีนวลนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับ
อ่า
วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ของการเปิดร้านเราจะพบคุณลูกค้าที่หน้าศาลากลางเก่าค่ะแล้วอันนี้ก็คือค่ะลายหลวงเจียเป็นงานตีกรอบค่ะสมปักปูมนะคะ งานขึ้นดอกค่ะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วฟืม60ความยาวนะคะ4 เมตร 20ค่ะท้องผ้าจะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะเป็นลายหลวงเจียหรือดอกลำดวนค่ะ แล้วก็เชิงสองด้านจะเป็นทะเลวนนะคะและตรงกลางจะแทรกด้วยลายกระดกแล้วก็ กรวยสังวานโรยตัวลงมาทั้งขึ้นทั้งลงนะคะ แล้วหน้านางใบพลูค่ะ อันนี้พอออกแดดแล้วก็คือของจริงเลยนะสีจริงเลยนะคะน้องทราย
ใช่ค่ะสวยมาก
สีจริงเลยนะคะ สวยมากๆราคานะคะราคาหน้ากี่ค่ะอยู่ที่
มากมาก
14,500
โอ้โหสวยมากสมราคานะเนี่ย
ค่ะนี่ราคาหน้ากี่นะคะสะสมราคา เพราะว่าเขาทำนี่ประมาณ2 เดือนค่ะ สวยมากๆค่ะสวยจริงๆค่ะแล้วมีร้านเดียวนะคะ
สวยจริงๆโอ้โห ดูหน้านางอลัง ใช่แล้ว
ค่ะ
ไม้บ้านนะจ๊ะพุ่งยืน
สวัสดีอีกครั้งนะคะผ้าไหมสีนวลค่ะอยากนำเสนออีกลายค่ะลายนี้ชื่อ นาคล้อมเพชรค่ะ
นาคล้อมเพชร
ความโดดเด่นของเขาตรงกลางจะเป็นสีออกหยกหรือก็เขียวหัวเป็ดค่ะแล้วก็มีเป็นงานตีกรอบเชิงสองด้านนี่เหมือนกันมีกรวยสังวานโรยตัวค่ะ มีหน้านางหน้านางเป็นใบโพนะคะกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมาก ค่ะอันนี้เพิ่งได้มานางยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวให้นะคะ
<laughs> โอ้
กำลังออกมาจากกี่เห็นไหมรอยกี่ที่พับมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ขนาดยังไม่ได้ออกยังสวยอยู่เลย
ค่ะยังไม่ได้อาบน้ำให้นาง
ออกมาก็จะเงาแวบเลย
ค่ะเงาค่ะพอออกมาเลยเดียวเงาไว้ค่ะราคาเท่ากัน อยู่ที่4 เมตรนะคะความกว้างเมตรหนึ่งความยาวอยู่ที่4
4เมตร
เมตร 20 เซนนะคะมาตรฐานของผ้าสมปักปูมค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะแฟนเพจผ้าไหมสีนวลค่ะ
เดี๋ยวขอจิ้มใกล้ๆก่อน
ค่ะค่ะ สวยมากค่ะ
ราคาช่วงนี้ถือว่าไม่แพงเพราะว่าเป็นช่วงโควิด
จะไม่แพงค่ะ
สวยมาก
ราคาหน้าขี่เลยนะคะ
ยังไม่อาบน้ำยาถ้าอาบนี้จะสวยมากๆเลยเป็นงานตีกรอบด้วย
สวยมากๆเลยอันนี้ ผ้าตะกอทอยกดอกลายพริกไทยค่ะอยากจะให้ดูนูนสารของการเป็นเนื้อผ้านะคะนี่ค่ะถ้างานขึ้นดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะค่ะเขาจะออกมาเป็นศิลปะของเขาเลยเวลาออกแดดนะคะออกแดดที่โล่งๆเขาจะเกิดมิติค่ะสวย
จริงๆสวย
งามมากแล้วก็ถักทอค่ะด้วย ด้วยฝีมือแรงงานบ้านเราภูมิปัญญาของพ่อแม่
ท้องถิ่นใช่
ค่ะ ค่ะถักทอทีละเส้นนะคะไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรเลย ควรค่าแก่การคู่ควร
ผู้ใหญ่คนเก่ง
ค่ะขอบคุณนะคะ
หน้านางแปลกด้วย
ค่ะหน้านางสวยมาก
อ๋อสามตะกอpresent ได้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะแฟนเพจผ้าไหมสีนวลนะคะทุกท่านนะคะ คือวันนี้ต้องขอบคุณน้องทรายนะคะที่ได้ถ่ายทอดนะคะนี่ อีกลายหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะก็คือลายเกล็ดเต่าลายโบราณ ผ้าเนื้อผ้านะคะ4 เมตร ค่ะ4 เมตรแล้วก็ความละเอียดอ่อนของนางนะคะ ความพิเศษของเขาจะอยู่ที่ หางกระรอกค่ะการใช้หางกระรอกได้2 เส้นแล้วปั่นด้วยกันแล้วก็แซมค่ะสวยมากๆแล้วทำให้เกิดมิติค่ะแล้วลายนี้เป็นลายโบราณ มัดไม่มีที่ว่างเลยนะคะ คนที่จะมัดลายนี้ได้ก็ต้องเป็นคนเป็นงานชั้นครู งานเกรดพรีเมียมเลยค่ะถึงจะทำได้ไม่งั้นจะด่างนะคะ4 เม็ดนี้ด่างง่าย
อือฮึ
แล้วราคาคุณตกทันที จ้ะ แล้วมีเชิงสองด้านเหมือนกันคือลายลูกนกลูกกานะคะ ลายลูกนกลูกกาแล้วก็หน้านาง2 ชั้นค่ะ4 เมตร
อือฮึ
20อันนี้นางอาบน้ำยาแล้วค่ะ
สวยพริ้วเลย
ค่ะราคานะคะรา
ราคาฟัง
คาหน้ากี่อยู่ที่ 9,500 บาทแค่นั้นเอง
โอ้ ไม่แพงไม่แพง 4 เมตร
เหมือนได้ของฟรีเลยนะคะ ไม่แพงเลยถ้าเทียบเท่ากับแรงงานที่เขาทำไปค่ะหลายวันมากเป็นเดือน
สวยมาก
ทั้งถักทอทั้งมัดหมี่ค่ะ ค่ะสวยมากๆค่ะ
ๆสวยอลังอ่ะแล้วไม่ถึงหลักหมื่นด้วย
เต้
ละออคลัง
สการเนอะเอาจากสการเนอะหรือเกล็ดเต่าค่ะ
สการเดอร์เกล็ดเต่า
ค่ะ
ละออคลัง
ละออคลังนะจ้ะ
โยโมติสโยโมติส
สวยมากค่ะ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหน present ที่นี่เลย
บาย
ดูหน้านาง
ค่ะ คุณลูกค้าคะอันนี้ก็อีกหนึ่งลายที่อยาก present ค่ะเป็นลายใบไม้ลายโบราณเหมือนกัน ค่ะเป็นสมปักปูมนะคะงานขึ้นดอก ค่ะ5 ตะกอทอยกดอกลายพริกไทยอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว
แต่งตัวแล้วค่ะชิ้นนี้
ค่ะแต่งตัวแล้วค่ะเส้นยืนนะคะจะเป็นไหมทองค่ะเส้นทอนะคะหมี่จะเป็นไหมบ้านค่ะพออาบน้ำยาแล้วเขาจะพริ้วมากเลยค่ะ พื้น1 เมตรค่ะ แล้วก็ความยาว4 เมตร 20นะคะมาตรฐานของผ้าสมปักปูมนะคะ ถ้าพื้นเรียบคือปักปูมเฉยๆสมทันทีเลยนะคะ
อ๋อขึ้นดอก
สมปักปูมค่ะนี่คือ story ของผ้าไหม
อันนี้คือ
คือสมปักปูมค่ะ
สมปักปูม
ค่ะต้องงานขึ้นดอก5 ตะกอ6 ตะกอ8 ตะกอ12 ตะกอค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ สวยมากๆอีกลายหนึ่งค่ะ
พริ้วเลยพริ้วเลย
ผิวค่ะอาบน้ำยาให้นางแล้ว
โอเคสวยมากเอา
อันนี้นะคะ คือนางเหมือนจะได้มงกุฎน่ะเหมือนมงลงนะคะ
นางงดงาม
ลายเต่างับลายเต่างับค่ะ
โอ้ย
ลายเต่างับแล้วก็หน้านางค่ะหน้านางลูกนกค่ะเชิงสองด้าน เป็นลายผีเสื้อนะคะเชิงสองด้านค่ะตรงกลางจะ
อือหืออือหือ
สอดไส้ด้วยลายกระหนกค่ะ ลายกระหนกแล้วมีกรวยสังวานโรยตัวเหมือนกันค่ะจะมี
สวยมาก
2 เม็ดนะคะความโดดเด่นของเขาค่ะจะมี
ๆเครือสีน้ำเงิน
ชายคลุยเขาเรียกชายคลุยค่ะ นี่คลุมไหล่ก็ได้นุ่งก็ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
นุ่งเป็นหน้านางหางไหล หน้านางชายพกคืออะไรได้หมดเลยนะคะ ค่ะ
สวยมากๆงานชั้นครูใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะงานชั้นครูแล้วก็เป็นงานตีกรอบค่ะอันนี้ราคาเบาๆนะคะอยู่
ได้
4,200 บาทค่ะ
4,200 บาทงานชั้นครู
จ้ะ
ต่อรองได้ผู้ใหญ่ใจดี
จ้ะ
ลายอะไรนะ
อันนี้เรียกว่าลายดอกดาวเรืองนะครับ อันนี้เป็นงานทอยกดอก เป็ดตะโกลูกแก้วเล็กนะครับผม
อ๋อแปดตะกอเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่า ความละเอียดของลูกแก้วจะน้อยกว่า
อืมนี่
จะมีความละเอียดกว่า5-6 กระบอก อยู่ที่การเหยียบของคน
ละเอียด
หรือจะเป็นดอกดาวเรืองวัดสีขาว
อ๋อ สวยมาก
โทนสีเม็ดมะขามนะครับ ผมสีดั้งเดิมของผ้าสุรินทร์เลย แล้วก็หน้านางเป็นลายเชิงเทียนโบราณนะครับ
ใช่
จะไม่มีนก เป็นลายหน้านางโบราณ ไหมบ้านนะครับ
ไหมบ้านกันเหรอ
ใช่ครับไหมบ้านของ ตัวนี้อาบน้ำยามาแล้ว
อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่นะตัวนี้ราคา
4,200
4,200
มีชายคุยให้ด้วย
หน้านางชายคลุยโอ้สวยมาก ทักทายมาได้ งานสวยมากๆเลยอ่ะจิ้มไกลๆ วันนี้มีอะไรโชว์บ้าง
ขายค่ะ โอ้คุณยายมีของเยอะแยะ มีผ้าขีด
ไหนผ้าขิบเป็นยังไง
ผ้าครามเย็บห่อ
ผ้าครามเหยียบเหาะ จ้ะ
สามตะกอเยอะ
เท่าไหร่คะชิ้นนี้คะ
อันนี้8,500
8,500ชิ้น
อันนี้นี่ 8,500เหมือนกันนี่ลาย
เหมือนกันเหรอ โอ้
นี่ลายบันได
บันได
นะ
นาค
บันไดนาค
ใช่ค่ะลายบันไดนาค
อันนี้ 8,500ใส่ตีนตัวย
8,500ตีนตัวยตัวนี้
อันนี้ลาย ลายเหมือนตอนนี้เลย
คล้ายๆกันน่ะ
คล้ายกันอันนี้
เท่าไหร่คะ
8,500 รุ่นนี้
ไอ้นกยูงไอ้ข้างบนเป็นนกยูงตราเขาอะไร
นะ กลาพระราชทานเขาสีไม่ตกเขากรวดผ่านมพชหมดกรวดผ่าน
อ่า อ่าคุยด้วยคุยด้วยจะได้รู้
กรวดผ่านมปช มาตรฐานยุงสีเงิน
อ๋อสีเงินสีน้ำเงินผ่านโอ้
สีเงินกรวดยุงเขาสีไม่ตก
ไม่ตก
ก็ได้มาตรฐานกลานกยูง
ได้มาตรฐานแล้ว เผื่อว่าลูกค้า
อันนี้ผ้าขีด
มาผิด
มีผ้าขีด
เท่าไหร่คะชิ้นนี้
ตักมาเนี้ย ไหน 12,000อันนี้ 12,500ลายขีด
12,000 ลายขีด
ผ้าขีด ข้างบนจกดาว ข้างล่างจกดาวหัวขีด กรวดผ่านมพชเหมือนกัน อันนี้ผ้าขีด ตีนอันนี้ตีนตวย
ตีนตวย
ตีนตวย
นุ่มจังเลยอะเนาะ
อันนี้ไหมบ้านนุ่มเลยตัวนี้นุ่มนุ่ม
อืม นุ่มจริงๆ
อันนี้ 12,500
12,500ตัวนี้สีขาว
อันนี้ผ้ายกดอก
ยกดอก
ใส่กับผ้าตีนจก ในตังใต้กันนะยกดอก หลายคนไหม อันนี้9,900
9,900
ไหมบ้านโท อันนี้ผ้าคราม ใส่ตีนตัวยลายโคมใหญ่
เท่าไหร่จ๊ะ
8,500
85
อันนี้ลาย มันไม่รู้เลย
อันเหยียบเหาะ
อันนี้ 4,500
4,500โอ้ยัง
พายองคราม
4,500
เอาอันนี้
อันนี้เท่าไหร่คะสวยจัง
8,500 ใส่ตีนตัวยอันนี้ใส่ตีนตัวย
โอ้นึกว่า 4,500 <laughs> สวยมาก
สวยมาก อันนี้ขีด อันนี้ขีดประเจจีน
ประแจจีนลายประแจจีน
อันนี้ขีดประเจจีนสวยสีธรรมชาติ ใส่กับผ้าจุก
เท่าไหร่คะ คุณป้า
อันนี้12,500ป่ะจ๊ะ อันนี้ 15,000อันนี้ผ้าขีด
5,000 5,000อ๋อ
15,000
วันนี้คุณยายมีลูกน้องมาด้วยหรือว่าใคร
ลูกชาย
เอาลูกชายเหรอ
อันนี้ผ้าย้อมมะเกลือ
โอ้ยอมมะเกลือสีดำ
สีดำตีนจก
เท่าไหร่คะยอมมะเกลือ
แตกมาเนี้ยนะ อันนี้12,500
12,500
อันนี้ใส่ตีนจกโอตีนขีด
ตีนขีด เท่าไหร่
ตอนนี้วันนี้4,500ป่ะ
โอ้อยากรู้ราคาที่ต่ำๆหน่อย
อันนี้ 4,500
อ๋อโอเค
อันนี้ก็4,500อันนี้4,500
4,500อันไหนที่มี 4,500อีกคะ
4,500 อันนี้ 4,500 ในสาม
มีต่ำกว่า 4,500มีอีกไหม
4,500 มีสามทีอยู่นี่ นี่ 4,500
ต่ำกว่านี้มีไหมคะใช่ค่ะ
อันนี้ใส่ตีนแนะ
ใส่ตีนแนะ
อันนี้พายอมมะเกลือใส่ตีนแนะ
เท่าไหร่จ๊ะ
5,500
5,500โยมะเกลือ
เกลืออันนี้อ่ะ
นี่ก็สวย
อันนี้ก็พายอมมะเกลือใส่ตีนแนะ 5,500อันนี้ผ้าขีด
ผ้า
ลายดาว
ลายดาว
นี่มะโคลนลายดาวมะโคลนใส่ตีนขิดก็มะโคลน ราคา 12,500 โอ้ 12,500
12,500
จ้ะ
ตรงกลางทำไมลายเป็นอย่างนี้คะคุณยายนี่อันนี้นะ
อ๋ออันนี้นะ
จ้ะ
อันนี้ผ้ากลวย
อ๋อคนสวยใช่ไหม
อันนี้ผ้าคนสวยผ้ากลวยผ้ากลวยสามตะกอเหยียบเหาะเป็นสีธรรมชาติ
คนสวยผ้ากลวย สามตะ อ๋อ
อันนี้ตีนขีด
ตีนขีด
อันนี้ผ้ากลวยนี่ผ้ากลวยอันนี้หัวขีดคราม นี่หัวขีดครามผ้ากลวย
เท่าไหร่ผ้ากลวยผ้ากุย
นี่ 8,500นี่ 8,500 สวย
ผ้าสวย เอกลักษณ์ของชุมชนสวย
อันนี้ผ้าคราม ตีนขีด นี่สามตะกอเหยียบเหาะ อันนี้ขีดข้างล่าง
จ้ะ
อันนี้ 8,500
85
อันนี้ผ้ากลวย ข้างบนตรงกลางเป็นผ้ากลวยข้างล่างเป็นผ้าขีด
ขีด อ๋อ
ใส่ตีนแนะ
อันนี้ 4,500เนาะ
จ้า
ใส่ตีนแนะ ก็สวยนะ ราคาเบาๆ
ราคาเบาๆนี่สามผืนอันนี้ผ้าอันนี้ผ้ากลวยผ้ากุยสามตะกอเหยียบเหาะ
ผ้ากุย
ไม้บ้าน
เขาเรียกลายอะไรนะลายแบบนี้
อันนี้เขาเรียกอลูนซีม
อันลุนซีมเหรอ อันลุนซีม
อันนี้ 5,500
5,500
อันนี้ก็ 4,500เนี่ยอ่ะในรุ่นนี้
4,500เหมือนกัน
อันนี้ 4,500นี่ผ้ามาโคลน 4,500ตีนขีด
4,500 วันนี้ได้ชมเต็มๆอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมคะคุณป้า
จ้าอันนี้ผ้า ลายตะขอ
ลายตะขอเจ้า
เจ้าอันนี้ลายแดงอันนี้ลายได้ปีเดิมนะนี่
อ๋อลายปีเดิม
อันนี้ลายแดงลายปีเดิม 2,500ยังไม่ได้ทำอะไรถ้าทำเป็น
2,500 อ๋อเป็นไหมบ้าน
8,000 7,000 แหละ อันนี้ไหมบ้านเหยียบเหาะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเอาเป็นแบบนี้ก็คือ 2,500นี้ราคา
จ้ะ
เบาๆ
เบาๆอันนี้ นี่ก็สวยอันนี้ 2,500จ้ะเป็นไหมบ้าน
เป็นไหมบ้านหมดเลยใช่ไหมคะ
2,500
พุ่งยืนบ่หรือว่าเฉพาะยืน
ไม้เฉพาะพุ่ง
พุ่งอ๋ออ๋อ
อันนี้เป็นไหมบ้านนี่แถวนี้ อันนี้ผ้ากล้วยเนี่ยนะเอาให้เขาดูผ้ากล้วย
คุณสวย
นี่ผ้ากล้วยนี่
ผ้ากุย
นี่อันนี้25
25ผ้ากุยใส่แล้วจะเป็นกลกุย
ผ้ากุย จ้ะ ผ้านี้ผ้ากุย ตาตัวสักไอ้น้อยจอนมีไหม
อันนี้ถ้าไปใส่ตีนก็สวยเนาะ
สวยนี่ลายนี่ลายปีเดิมของภาษาว่าดังลายนี้นี่เขา
อ๋อดังลายนี้ลายดังของป้าเสานี่
จ้ะลายดังนี่นี่
เผื่อว่าลูกค้าจะเอาไป ใส่ตีนเอง
ใส่ตีนเองสวย
พูดตีนเหมือนไม่เพราะ <laughs> แต่มันก็
ใส่ขาเอง
ใส่ขามันก็ใช่ ใส่ตีน
ลายนี้เดี๋ยวเจ้าของเขามาเอาก่อนเลย 25
ลายดังโอ้โห25นะจ้าไปใส่ขาเองจ้า
จ้า ใส่ขายเอง
เหยียบเหาะ
ลายดังเย็บเหาะไม้บ้านโทหนาตึ๊บ สนใจทักมาจับน้องทราย
จ้า ไปใส่ตีนเอง
ใส่ตีนเอง
ไม่เพราะอีกใส่ขาเอง
ใส่ขาเอง
สวยจริงๆค่ะ อันนี้ก็คืออะไรคะคุณป้าคือตีนเหรอ
สบาย สบายสบายจ้ะ
อ๋ อสบาย
สบายขีดสบายขีด
นึกว่าจะเอาไปใส่ตีน
สบายขีดจ้ะ
สนใจสบายขิดก็สั่งได้นะคะ อันนี้ก็ละอ๋ออันนี้ลายโอ้ยนี่คุณยายเท่าไหร่จ้าชิ้นนี้
โอ้ไอ้นั่น ไหนสิหนู
กี่เม็ดอันนี้
อันนี้ผ้า2 เมตร
2 เม็ดเหรอ
จ้ะ
หนามากเลยเดี๋ยวสาย
ไหนผ้าสองผืนตัวนั้น
ไม่ใช่2 ผืนเห็นมันหนาดีเท่าไหร่คะ
ผ้าสี่เมตร
4 เม็ดบอก
อันนี้ลายอะไรเนี่ยไหน
มีแต่เหยียบเหาะทั้งนั้นเลย
เหยียบเหาะนี่ผ้าสีธรรมชาติ
อ๋อสีธรรมชาติ
จ้ะยืนคลามยืนคลั่งทับคลาม
อ๋อ
ทอคลามผืนละ4,000
ผืนละ4,000นี่2 เม็ดใช่ไหมคะ
จ้ะ
1 คูณ 2 เม็ด
1 คูณ 2 เมตร
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ ก็เหมือนกันคือด้วยกันยืนด้วยกันนี่ อันนี้ยืนคลั่งทับครามทอคราม
4,000 โถค่ะ งานคุณภาพของป้าเสา
เอาลายนี้นี่สวยนี่
สีสดมาก
นี่ลาย อันนี้ลาย4 เมตรได้นี่ผ้านี่
ธรรมชาติด้วยเหรอสีแบบเนี้ย
ธรรมชาตินี่ยืนคลั่งยืนคลั่ง
ใช้อะไรสีอะไรเอ่ย
อันนี้ไหมบ้านพุ่งยืนนี่ นี่ไหมบ้านเป็นผ้า4 เมตร
4 เมตรอันนี้ตัดไม่ได้ใช่ไหม
3 ตะกอเย็บเหาะอันนี้ตัดไม่ได้
อ๋อพวกนี้คือตัดไม่ได้
ไหนเด้อกลางดูเด้อ
จ้ะจ้ะ
สวยเด้อผ้านี่4 เมตร
เขาเรียกลายอะไรคุณป้า
ลายดอกไม้
ลายดอกไม้เท่าไหร่ทั้งหมด4 เมตรนี่เท่าไหร่
อันนี้12,500
12,500
เป็นผ้า4 เมตร
4 เมตรไหมบ้านพุ่งยืน
พุ่งยืน
สีธรรมชาติด้วย
ธรรมชาติ
ลายเหยียบเหาะ สีสดมากเลยค่ะ เก่งมากๆเลยคุณป้า โอเค เยอะแล้ววันนี้
เยอะแล้ว
เดี๋ยวยังไงใครสนใจค่อยทักมา
ทักมา
ราคาเบา
ราคาลดได้
ๆ ลดได้ ของป้าเสาคุณภาพอยู่แล้ว